วันนี้เราจะพูดคุยกันเรื่องของเวลานะคะ เวลาเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญมาก แล้วก็มันเกี่ยวอะไรกับคุณค่าของการเป็นผู้หญิง มันเกี่ยวอะไรกับการที่เราจะ รักษาสภาวะของความเป็น ผู้หญิงที่เลอค่าเอาไว้นะคะ ซึ่งวันนี้ เมย์รู้สึกว่า ผู้หญิงหลายๆคนน่ะ ใช้เวลาไปกับผู้ชายมากๆเนาะ ใช้เวลากับผู้ชายที่ ทำให้เขาเจ็บปวด นึกออกไหมคะ ใช้เวลากับผู้ชายที่ไม่เห็นคุณค่าตัวเอง เรื่องนี้มันทำให้ คือทำให้เมย์ตระตระหนักรู้ แล้วก็ พอถึงจุดหนึ่งเมย์เข้าใจเลยว่าเวลาแม่งโคตรสำคัญ คุณว่าจริงป่ะ เวลาแบบแม่งโคตรสำคัญเลย คือเราจะเอาเวลาไปให้กับผู้ชายคนไหน เราจะเอาเวลาไปให้กับเพื่อนคนไหน เราจะเอาเวลาไปให้ งานไหน หรือว่าสิ่งไหนก็แล้วแต่ นั่นคือเรา อุทิศตัว เราให้วิญญาณเรา ทุ่มเทกับสิ่งนั้นมากๆ ซึ่งบางคนเนี่ย ผู้หญิงบางคนไม่เห็นคุณค่ากับเวลา ของตัวเอง ที่ เขาจะ รักษาสิ่งนี้ เมย์จะเล่าเรื่องนี้ฟังนะคะ คุณรู้ไหมว่า ผู้ชายอ่ะ ถ้าเขาอยากได้ผู้หญิง และถ้าเขารู้ว่าคุณให้เวลาเขาเยอะมากๆ มากจนมันท่วมท้น มันเอ่อล้นน่ะ ผู้ชายคนนั้นจะหมดความสนใจ กับคุณเลยโดยอัตโนมัติ ผู้ชายคนนั้นเขาจะไม่ได้แคร์คุณเลย เพราะคุณให้เวลาเขาเยอะมาก <coughs> น้ำขิงไหมคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าผู้ชายคนนั้นน่ะ แบบว่า ได้เวลาของเราไปแบบ ก็ไม่ได้เยอะ แล้วเราก็ ไม่ได้มีเวลามากที่จะ มาพูดคุยที่จะมา รออะไรสักอย่างจากเขา เราต้องมี เราต้องได้ไปทำอย่างอื่นที่เราชอบอะ ดังนั้นคนที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดคือคนที่ใช้เวลากับสิ่งที่เขาชอบ และรู้ว่าเขา ชอบอะไร และรู้ว่าเขาดื่มด่ำกับสิ่งไหน คนประเภทนี้จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ จะเป็นคนที่ได้ทุกสิ่งที่ตัวเองต้องการ จะเป็นคนที่สุดยอดอะ แล้วผู้หญิงแบบนี้เป็นผู้หญิงที่ผู้ชายวิ่งไล่ตาม เป็นผู้ เป็นผู้หญิงที่ผู้ชายอยากได้ คุณลองถามตัวเองแล้วลองกลับไปพิจารณาตัวเองว่า เฮ้ย เราใช้เวลากับผู้ชายมากเกินไปหรือเปล่า บางคนใช้เวลากับผู้ชายมากจนไม่มีเวลาอยู่กับตัวเอง บางคน เอ่อ สนใจผู้ชายมากกว่าสนใจตัวเองนะคะ ดังนั้นเนี่ย เมย์จะบอกว่าเราต้อง attention ตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราต้องเห็นคุณค่าตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ให้เวลากับตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือสิ่งที่เมย์ตระหนักรู้ในการใช้ชีวิต แล้วก็ทุกวันนี้เลือกเฉพาะสิ่งที่ทำให้มีความสุข เลือกคุยกับคนที่ทำให้เรามีความสุข ทำอะไรที่เรามีความสุขจริงๆ ไม่เฟก และเรียวกับตัวเองมากๆ มากๆ มากๆ รู้ไหมคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราขนาดตัวเราอะ เรา เรายังไม่รู้ว่าเราจะต้องใช้เวลาอะไรกับตัวเอง เรายังจะเอาเวลาไปฟุ่มเฟือยอะกับผู้ชายที่เขาไม่ได้เห็นค่า คือเป็นการเสียเวลามากๆ เป็นการเสียเวลาโดยใช่เหตุ นึกออกปะ และพอลิเมจับจุดตรงนี้ได้นะคะ ของตัวเองอะ มันทำให้ตัว Lady May เองอะมี value มีคุณค่าที่สูงขึ้น แล้วก็ผู้ชายปฏิบัติตัวกับเราแตกต่าง จากที่ผู้ชายปฏิบัติกับเรา คือเขาเห็นคุณค่าเวลาของเรา ถ้าเกิดว่าเขาใช้เวลากับเราโดยที่สิ้นเปลืองมากไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีจุดหมายปลายทางแล้วเรายังอยู่ตรงนั้น เราไม่แบบว่ามีแพลนที่จะทำอะไรต่อ มันก็ทำให้เขารู้สึกว่าคุณไม่มีอะไรทำเลยเหรอ คุณต้องมาอยู่กับผมตลอดเวลา คุณต้องโฟกัสผมตลอดเวลา ไอ้คำนี้ค่ะ คำว่าคุณไม่มีอะไรทำเลยเหรอ มันปลุก Lady May ให้ตื่นอะว่าแบบ เฮ้ย อะไรกันวะเนี่ย แล้วเธอต้องการอะไร Lady May แล้วเธอต้องการที่จะมีจุดยืนอย่างไร นี่คือสิ่งที่สำคัญที่เมย์ถามกับตัวเอง เราจะอยู่ตรงนี้เพื่อให้ผู้ชายไล่เรากลับ คุณควรกลับก่อน คุณควรมี plan ถ้าเกิดผู้ชายยังเอ้อระเหยยังไม่ได้มีจุดหมายปลายทาง คุณควรมี plan มี plan ของตัวเอง เช่นเดียวกัน ผู้หญิงบางคนคบกับผู้ชาย นานมาก ห้าปี หกปี สิบปี ผู้ชายไม่แต่ง คบไปเรื่อยๆ คุยไปเรื่อยๆ พูด พูดถึงเรื่องงานแต่งก็คือเศร้า ไปงานแต่งก็คือเศร้า เมื่อ เมื่อไหร่จะถึงตาตัวเองบ้าง เพราะบางทีเราลงทุนกับผู้ชายไปแล้วเยอะมาก เราลงทุนเวลา เราอยู่กับเขาเยอะ เราก็คิดว่าคนนี้แหละจะใช่ แต่คนนี้ไม่ชัดเจนสักที คนนี้ไม่ได้เริ่มต้นอะไรกับเราสักทีอ่ะ มันก็เลยทำให้เราเสียเวลา เฮ้ย ตั้งจิตใหม่ เทรนตัวเองใหม่ คุณโฟกัสอนาคตบ้าง คุณอย่าโฟกัสอดีต บางคนว่าฉันทุ่มเทตรงนี้ไปนานแล้ว ฉันอยู่กับเขาตรงนี้ไปนานแล้ว ฉันรู้จักเขามากพอแล้ว ฉันใช้เวลากับเขาไปนานเกินไปแล้ว เฮ้ย ตื่น อนาคตคุณล่ะ อีกสิบปี อีกยี่สิบปี อีกห้าปีล่ะ แล้วถ้าเราอยู่แบบยังไม่แต่งไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ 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 แล้วยังไงต่อ ผู้ชายไม่ชัดเจนเลย เราต้องเลือกชีวิตตัวเองนะ เมื่อเราไม่เลือก คนอื่นจะเลือกให้เรา โอเคป่ะ ถ้าเราไม่เลือกคนอื่นจะเลือกให้เรา คนอื่นเขาจะให้เรา เขาเรียกว่า ให้เราใช้เศษการเลือกของเขาอะ เป็นเศษช้อย อันเนี้ยฉันไม่เลือกเธอเอาไปเถอะ ฉันเลือกแต่สิ่งดีๆ แล้วเธอไม่เลือก เธอก็เอาเศษช้อยของฉัน เศษทางเลือกของฉัน ถ้าพูดแบบหยาบๆ คือคุณได้รับการได้รับเศษเดนของคนอื่น ถ้าคุณไม่เลือก และถ้าคบกันนานไปผู้ชายไม่แต่ง เราก็ยังไงอะ เรารอให้ผู้ชายเลือกผู้ชายก็ไม่เลือก เราต้องเลือกตัวเราเองก่อน ดังนั้นเวลาถึงสำคัญคุณเก็ตป่ะ จะอยู่กับใคร จะรอได้ไหม จะรอคนนี้แต่งไหม คบนานแล้วไม่ไปไหน ไม่มาไหนสักที เราต้องเลือกตัวเองแล้วนะ เราต้องตัดสินใจแล้วนะว่าเราจะอยู่ต่อ หรือเราจะพอสำนี่ หรือจะพอแค่นี้ สำคัญมาก สำคัญมาก ดังนั้น เมย์จะบอกว่า ผู้หญิงอ่ะ มันจะมีเสน่ห์ตรงนี้แหละค่ะ แต่เสน่ห์ตรงที่ว่าผู้หญิงที่เลอค่ารู้ว่าเธอเลือกอะไร รู้ว่าเธอต้องการอะไร และเธอเลือกทุกจังหวะชีวิต และเธอเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเองเท่านั้น และเธอใช้เวลากับคนที่เธอชอบหรือคนที่มีคุณค่าเหมาะสมกับเธอเท่านั้น ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราจะไปบน top เราจะเป็นคนระดับบนระดับ top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของโลก เราจะใช้ชีวิตแบบโอ้ระเหยไม่ได้ เราจะรอผู้ชายมาแต่งไม่ได้ ถ้าผู้ชายคนนี้ไม่ไม่ชัดเจนคนถัดไปค่ะ เรามีทางเลือก จงทำตัวให้มีทางเลือก จงรู้ว่าเรามีทางเลือกเสมอ อันนี้ดีมาก ถ้าคุณรู้ว่าคุณมีทางเลือกเสมอ คุณจะไม่มีทางตันกับชีวิต คุณจะไม่มีทางอยู่จุดเดียว คุณจะไปเรื่อยๆ คุณจะไป ไม่ใช่ไปเรื่อยๆ คุณจะไปในเป้าหมายที่คุณต้องการจริงๆ เหมือนเขาบอกว่า ฉันเป็นผู้หญิงสวยเลือกได้ ฉันเป็นคนที่เลือกได้ แบบนั้น แบบนั้นเลย นะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราให้เวลากับใคร คนนั้นสำคัญ ถ้าเราไม่ให้เวลากับใคร คนนั้นไม่สำคัญ ถ้าผู้ชายให้เวลากับเรา แสดงว่าเราสำคัญ ถ้าผู้ชายไม่ให้เวลากับเรา แสดงว่าเราไม่ได้สำคัญ ชัด ชัดแบบ โฟร์ เค ไม่รู้จะชัดแบบไหนแล้ว อย่าหลอกตัวเอง หยุดหลอกตัวเอง จงเลือกผู้ชายที่อยากใช้เวลากับเรา อยากให้เวลากับเรา โอเคป่ะ อย่าอยู่กับผู้ชายที่ไม่เลิศนะคะ ไม่เคยจะให้อะไรเวลากับเราได้เลยนะ ไม่เคยจะแคร์ว่าเรารู้สึกอย่างไรเลย ดังนั้นเนี่ย ถ้ามันจะต้องเจ็บปวด มันก็คือเป็นการเจ็บปวดจากการที่เรารอให้คนอื่นเลือกนั่นแหละ รอให้เศษการเลือกของคนอื่น รอให้คนอื่นไม่เลือกแล้วฉันค่อยเลือก ถ้าผู้ชายไม่ชัดเจนเน็กค่ะ เลดี้เมย์เน็กเลยค่ะ ถ้าผู้ชายไม่ให้พันธสัญญาไม่เอ่อผูกมัด ไม่อยากจะชัดเจนกับเรา ไม่อยากจะใช้ชีวิตกับเรา เราเน็กค่ะ ถ้าผู้ชายไม่ตอบโจทย์เรื่องการเงินไม่ตอบโจทย์เรื่องนิสัยเน็กค่ะ เพราะสิ่งที่คุณแสดงออกมันคือพฤติกรรมที่คุณตั้งใจแล้วที่จะโชว์ให้เราเห็นว่าคุณเป็นผู้ชายแบบไหน นะคะ ดังนั้นปลอดผู้ชายกระจอก ปลอดจากคน toxic คุณรู้ไหมว่าการที่คนอื่นจะ toxic กับเราอะ คือเราอนุญาตให้เขา toxic เราให้เวลากับมันเยอะเกิน มันมีบทหนึ่งของ The Law of Power ของโรเบิร์ตกรีน นะคะ ของโรเบิร์ตกรีน เขาบอกว่ามันเป็นกฎที่ น่าสนใจมาก จงเคลื่อนไหวแบบลับๆ อย่าบอกทุกอย่างให้กับคนอื่น อย่าบอกแผนการให้กับใคร จงเคลื่อนไหวอย่างลับๆ และเมื่อไหร่ที่คุณ เอ่อ ปรากฏตัวน้อยเท่าไหร่ และเมื่อไหร่ที่คุณให้เวลากับเขาน้อยเท่าไหร่ คุณยิ่งมี power นี่คือ the law of power คุณยิ่งมีอำนาจ ดังนั้นคุณให้เวลากับใครมากเท่าไหร่ นั่นแหละ คุณมีอำนาจ น้อยเท่านั้น โอเคป่ะ ซึ่งนะคะ ถ้าใครอยากที่จะเทรนเรื่องนี้ลึกซึ้งมากเกี่ยวกับการ โปรแกรมข้อมูลเกี่ยวกับผู้หญิงที่เป็นมหาราณี ผู้หญิงที่ เอ่ออยากให้ผู้ชายเป็นทาสรัก อยากให้ผู้ชาย support อยากให้ผู้ชาย แบบบูชาเรานะคะ คลาสนี้ค่ะ จิตมหาราณีสั่งผู้ชายให้เป็นทาสรัก ใครสนใจลงลงคลาสนี้ได้นะคะ ทักมาที่ ไลน์ แอด แอท ladymaylovemaster พิมพ์ ตัวติดกัน แอท ladymaylovemaster นะคะ มีราคาโปรโมชั่นนะคะ จากราคาเต็ม สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ราคาเฉพาะคลิปนี้คือ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท เราจะได้เทคนิคต่างๆในการวางตัว ในการเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ ในการเป็นผู้หญิงที่ เอ่อ ดูแพงและก็ดึงดูดผู้ชาย High Profile ผู้ชายที่เลอค่าของเรานะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ใครสนใจก็ลงไปเรียนคลาสนี้ได้นะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้ประมาณนี้ นะคะ บริหารเวลาทุกคนมีเวลาเท่ากัน แต่ใครที่ เขาได้เวลาเรา นั่นคือเขาคุ้มค่ากับการที่เราแชร์เวลาด้วย ดังนั้นเนี่ยจงหวงแหนเวลา เพราะเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญ เป็นทรัพยากรที่ไม่สามารถเกิดขึ้น เอ่อ โทษที เป็นทรัพยากรที่มีจำกัด ดังนั้นเนี่ยใช้เวลาให้มีประโยชน์กับคนที่เป็นประโยชน์ อย่าอยู่กับคนที่มาทำร้ายจิตใจเรานะคะ ต้องฉลาดนะคะ ดังนั้น Lady May ครูสอนความรักให้ผู้หญิงฉลาดไม่ขาดทุนนะคะ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ